สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็เดินทางกันต่อจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ต้องมาที่จังหวัดแห่งความทรงจำค่ะ จังหวัดพังงา ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ จนมาพักที่โรงแรม erawan พังงา ที่อำเภอโคกกลอยค่ะ ได้ย้อนอดีตนะคะ สมัยยุคแร่ดีบุกรุ่งเรืองนะคะ โรงแรมนี้สวยมากเลยค่ะ ห้องพิเศษราคาก็ไม่แพงนะคะ แค่ใบเทาไม่ถึง2ใบ ก็ได้ห้องสูทพิเศษแสนสบายนะคะ บรรยากาศดี ภายในห้องเนี่ยก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันทุกอย่างเลยค่ะ ห้องกว้าง เตียงขนาดใหญ่นะคะ พักผ่อนหย่อนใจหลังจากขับรถเดินทางไกลมาได้อย่างเต็มที่ ห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ ที่สำคัญที่ชอบมากที่สุดคือการบริการของพนักงานค่ะ แล้วก็ห้องสะอาดมากเลยค่ะ พอตื่นเช้ามานะคะ ก็ได้รับอากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ มีบริการอาหารเช้าด้วยนะคะ ซึ่งในวันธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นให้บริการเครื่องดื่มชากาแฟน้ำผลไม้ ผลไม้ขนมปังฟรีนะคะ เติมไม่อั้น แล้วก็มีอาหารจานเดียวให้ท่านละ1เมนู เราก็เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะสำหรับของกุ้งในวันนี้นะ ก็มาทางใต้แล้วก็ต้องเลือกต้มหมี่สัวนะคะรสชาติดีมากเลยค่ะ อาหารในโรงแรมนี้รสชาติดีเลย ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ส่วนทาโร่ก็จะเลือกเป็นแน่นอนค่ะเมนูเด็ดของเขาก็คือเมนูกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ หลังจากเติมพลังแล้วนะคะ เราก็ต้องอำลาเมืองโคกกลอย เมืองแห่งความทรงจำของกุ้งค่ะ อาหารขนมอร่อยมาก แล้วเราก็ต้องเดินทางกันต่อนะคะ เดี๋ยวมาติดตามต่อนะคะ ว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ